โกดังให้เช่า Bangna-Trad กม สี่สิบสอง ห่างถนน frontage แค่ สองร้อย เมตร ใกล้ Wellgrow หรืออมตะนคร
เดินทางไปสนามบิน Suvarnabhumi สามสิบ นาที และท่าเรือ Laem Chabang ห้าสิบ นาที
ไซต์นี้เหมาะกับงานโลจิสติกจริง ๆ ค่ะ มี wide driveway บวก cover loading area และประตูม้วนเข้าออกสะดวกค่ะ ไฟ สาม เฟส ห้าร้อย KVA พื้นรับน้ำหนัก สอง ตันต่อตารางเมตร มี ซี ซี ที วี บวกการ์ด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีทีมช่วยหน้างานทั้ง forklift และ maintenance ที่จอดรถบรรทุกก็กว้างขวาง ยูนิตที่แนะนำวันนี้ก็คือ ห้าทับหก ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตร อาคารประมาณ สามสิบคูณสามสิบเจ็ด เมตร และมีออฟฟิศ สามสิบ ตารางเมตร เหมาะมากกับบริษัทที่เป็นศูนย์กระจายหรือตัวแทนหลักค่ะ ค่าเช่า หนึ่ง ปี หนึ่งแสนสองพันแปดร้อย บาทต่อเดือน หรือ สาม ปี เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทต่อเดือน เฉลี่ยประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ บาทต่อตารางเมตร พร้อมเข้าใช้งานทันทีค่ะ ถ้าคุณเป็นบริษัทโลจิสติก อีคอมเมิร์ซ
โรงงานหา Distribution Center
และอยากได้ใบเสนอราคาบวกผังบวกนัดดูสถานที่ให้พิมพ์ หนึ่งหนึ่งสี่สอง ในแชทพร้อมบอก สาม อย่าง ประเภทธุรกิจ ย้ายเข้าเมื่อไหร่ ต้องการไฟฟ้าเท่าไหร่ ทีมเราจะส่งรายละเอียดไปให้ทันทีเลยค่ะ